จักคน สว หันที่ไปกากันน่ะ เท่าไหร่ ฟังหน่อยเด้อ มันเป็นเรื่องของพี่น้องไง 200 บวกกับ สส 500 เขาจะเรียกว่าสภา 500 มาจาก สส เขต 400 แก้ตามรัฐธรรมนูญใหม่ได้นี่ สส บัญชีรายชื่อ หรือคะแนนพรรคอีก 100 ทั้งหมดแล้วรัฐสภาร่วมกันเป็นเท่าไหร่ครับ สภาสูงกับสภาล่าง สภาผู้แทนครับ วุฒิสภาร่วมกันแล้ว สมาชิกมีเท่าไหร่ 700 คน ตบมือให้เรานะครับ สุดยอด ตบมือ ตบมือให้เราเนี่ย เป็นกำลังใจ แฮงอกแฮงใจ ขยายใส่เป็นได้เว้าให้เราฟัง นั่น ครับ ว่ามีหอดผู้ไทยได้มากเลย อันนี้คือฝ่ายนิติบัญญัติเนาะ อันที่สองฝ่ายบริหาร เห็นไหมครับ รัฐบาลกลางนี่ฝ่าย